ช่างลาบทำงานครับ สวัสดีครับ ผมแจ็คเจนคือช่อง Handcraft Thailand นะฮะ มาดูกันว่าผมมีไม้ ที่มันความยาว1 เมตร 35 เซนแผ่นนี้นะ กับอีกแผ่น อันนี้1 เมตร 35อีกอันเมื่อกี้1 เมตร 75จะต่อยังไงให้ได้3 เมตร ซึ่งมัน3 เมตร 3 เมตร 10 เซน แล้วก็ต่อให้มันดูดี แบบข้างหลังนี้นี่แหละต่อแล้ว นี่ต่อแล้วครับ มาดูกันว่าต่อแล้วเนี่ย วิธีการต่อเงี้ยเขาต่อยังไง ไปดูกัน อาจจะเอาปูพื้น เอาไปทำหน้าโต๊ะหน้าท็อปโต๊ะหรืออะไรก็ได้ฮะใช้เทคนิคอย่างนี้ ออกมาสวย สามารถรีดกบได้ด้วย ไปดูกันเลย แล้วฝากกดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะไม่ต้องพลาดคลิปทุกคลิปของ Handcraft Thailand ขอบคุณครับ หลังจากที่เราได้ไม้มาแล้วนะฮะ จากโรงเลื่อย เป็นไม้ขนาดหน้า 6 ครับ ไม้ 6 นิ้ว ถึงความยาวไม่เท่ากัน แต่เราการต่อให้ได้3 เมตรอันดับแรกแล้วก็จัดการ ทำเดือยที่เป็นตัวผู้ ก่อนขึ้นมา1อัน เป็นชิ้นแรก แล้วก็ เนี่ยครับ ทำให้มันเป็นอย่างนี้ก่อน แล้วสำหรับตัวผู้นะฮะ แล้วตัวเมียอยู่ไหนวะ เดี๋ยวก็จะมาดูก่อนท่านก่อนในการทำตัวเมีย มาดูตัวผู้ก่อนเดี๋ยว จะได้ขีดแล้วนะฮะ แล้วก็จะได้เส้นที่มัน ค่อนข้างจะใกล้เคียงใช้ชิกซอว์เดินตามเส้นครับ โอเคครับ
เธอมาให้ฉัน เป็นพรที่ยิ่งใหญ่ จากสวรรค์ ที่ส่งเธอมาให้ คนอย่างฉัน ได้ดูแล
นะฮะ <coughs> นี่เราก็ทำตัวผู้เสร็จแล้ว
ปกป้อง เธอ ตลอดไป
ก็จะออกมาลักษณะนี้ครับ ต่อไปเรามาดูกันทำตัวเมีย
เจ้าคือโลกทั้งใบของพ่อ
ก่อนอื่นแล้วก็จัดการกับไม้ให้มันได้ฉากก่อนนะครับ
ไม่เคยท้อ
มันถึงจะต่อเป็นเส้นตรงได้
มีปัญหามากมาย เท่าไร เหนื่อยล้าเพียงไหนไม่เคย
โอเคหลังจากที่เราเตรียม ตัวเมียไว้แล้วนะฮะ
เลย
ไว้หนึ่งตัวแล้วคาบฟาด
แค่เห็นรอยยิ้ม ก็ดีใจ ที่สุดแล้ว ที่สุดแล้ว ดวงใจ ของพ่อ นี้ จะรักลูก
เหมือนเดิมครับ
จะดูแลเท่าชีวิตลูกชายของพ่อ
ตัด
นี้ ตลอดไป ตลอดไป สัญญา จะดูแลเจ้า ไม่ห่างกาย
โอเคครับเดี๋ยวทำให้ครบทุกอันทีนี้ โอเคครับ ลองต่อกันดิ โอเคเนี่ยครับ ต่อแล้ว ได้แล้วหนึ่งแผ่น ก่อนจะต่อจะอัดเข้าไปก็ต้องทากาวทาอะไรก่อนฮะเดี๋ยวมาดูตอนต่อให้มันเสร็จ ฮะ เรียบร้อย ง่ายๆเห็นไหม ต่อง่ายๆก็ใช้กาวลงไปครับ เก็บรายละเอียดชิ้นงานมันก็จะสนิท โอเค มาดูตอนที่มันเป็นแผ่นใหญ่ทั้งหมดแล้วครับ เห็นไหมฮะ จากไม้สั้นๆ2แผ่น แล้วก็ได้ไม้ที่มันยาว3 เมตร เรียบร้อยครับ ฮะ แล้วก็ได้ไม้ แล้วฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะไม่ต้องพลาดคลิปทุกคลิปของ Handcraft Thailand ขอบคุณครับกราบงามๆ